วันนี้เราได้โจทย์มาเยอะมากเลยพี่ตูน
ยังไงฮะ
คือเรามีวัตถุดิบแบบเยอะมากทั้งขนมจีนหลากสีแบบนี้ แล้วก็มีของสดเยอะมาก
เรามีเครื่องต้มยำมา แล้วเนื้อสัตว์เรามีอะไรบ้างอ่ะ
เนื้อสัตว์มีปลาทู
หมูสามชั้นสไลด์
นมหมู
ไม่ใช่
มีน้ำปลาร้า
ตอนแรกจะคือว่ากาแฟ
สาบานวิ
ฉันก็ดูว่าเขาเขาเอากาแฟมาทำเป็นอาหารได้ยังไงวะ
เป็นน้ำปลาร้าบ้านคำคูณ multiply คูณสามคือเข้มข้นมาก
อุ้ยน่าสนใจนะ
เข้มข้นชัวร์ใครนัวก็ตำ
เอ
เอ
อ
อ
ตำก็นัว มาเข้าครัวดีกว่า
กับช่วง
เข้าครัวตูน
เออ
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
ไม่ช่วงนี้คือจะบอกว่ากำลังจะเปิดร้าน
หรอ
เออก็เลยเดี๋ยวขอฝึกก่อนว่าทำอะไรดี
อ่ะเอางี้ก่อนหล่อนจะเปิดร้านจากวัตถุดิบที่วางอยู่เนี้ยทั้งหมดหล่อนคิดว่าหล่อนจะทำเมนูอะไร
ยำขนมจีน
ว้าว
เออมึงขนมจีนแปลกใหม่มากเลยกูไม่เคยเห็นมันเป็นขนมจีนที่เป็นสีแล้วมันแข็งอะปกติเคยเห็นแต่ขนมจีนสีขาวแล้วไม่แข็ง
ถ้างั้นเราต้องเอาขนมจีนไปแช่น้ำเพื่อให้มันพองตัวก่อน อันนี้นะคะเป็นขนมจีนยายดวงใจขนมจีนอบแห้งสมุนไพรนะคะ เป็นขนมจีนหลากสีจากนครพนมนะคะ มีหลายสีมากเลย แต่วันนี้เราจะใช้ทุกสีเลย
มันเยอะมากเลยนะ
ใช้สีอะไรดีอะถ้างั้นน่ะ ทุกคนพิมพ์มาให้หน่อยนะคะ ว่าเราใช้สีอะไรกันดี
ตอนนี้คอมเมนต์ขึ้นมาเยอะมากเลยเต็มหน้าจอเลยเนี่ยตรงเนี้ยสีชมพูครับ สีเหลืองครับ สีฟ้าครับ สีม่วงครับ
ฉันว่าสีเขียวดีกว่า
สีชมพูดีกว่าเนอะ
สิ่งที่ฉันเคยไปเรียนที่วัดเส้าหลินมาฉันได้โชว์ในรายการนี้คือการสับไม่ขาด
ตอนนี้นะคะแล้วเกิดการถกเถียงเกิดขึ้นนะคะของเชฟตูน แล้วก็เชฟอ้อมนะคะ จากเมืองเพชรนะคะ
ท่านยังไงพี่อ้อมใช่หรอ
พี่อ้อม
ใช่เอาเม็ดออกก่อนมันขมไงอันนี้สตอปะเนี่ย
ถั่วฝักยาว
โอ๊ยไม่มีใครทำเป็นเลยอ่ะเขาบอกให้หั่นบางๆทำไมไม่ฟังเลยอ่ะ
เออ
บางๆก็บางๆเนี่ย บางๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบางๆบางๆอะไร
อีเว ไม่ใช่แล้ว
นี่ไม่ใช่หมูสไลด์หรอ
ถั่วฝักยาวอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ฝั่งคุณคูโบต้ากำลังจะทำอะไรครับ
อันนี้เป็นการแช่เส้นขนมจีนที่ผมได้ร่ำเรียนมาจากคุณย่าคุณทวดตั้งแต่สมัย ห้าสิบ ปีก่อน เป็นการดูดน้ำขึ้นไปทีละนิดเพื่อให้เส้นเนี่ยชุ่มน้ำไปทีละหน่อย
ผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับการแข่งขันวันนี้เข้มข้นมากๆเลยผู้เข้าแข่งขันทุกคนใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่ามากจริงๆเฮ้ยอะไรกันวะน่ะ เฮ้ย
เละไปหมดเลยอ่ะวันเนี้ย
มันจะเป็นเส้นขนมจีนได้จริงๆใช่ปะ
มันไม่ท่วมอ่ะมึงอ่านยังมึงอ่านยังมาเอามาอ่านดิ
บ้า แช่ขนมจีนในน้ำ ห้าถึงสิบ นาที แล้วก็นำไปลวกในน้ำเดือดอีก ห้าถึงเจ็ด นาทีอ่ะถ้างั้นแช่ก่อนให้มันบวมน้ำแล้วค่อยไปลวก
เนี่ย
กลับมาที่ฝั่งคุณมิยาบินะครับตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
น้ำมาแล้วใครบอกน้ำหน่อย ไปบอกว่าไปให้ได้ไหม
อีนี่เหี้ยมาก
เออมันสดป่ะวะไม่รู้พี่อ้อมไม่ค่อยสดมั้งทำไมวะ
กูว่าสด
ทำไมอ่ะ
แล้วหมูสดปะ
นี่ว่าไม่นะ
ไม่ว่าสด
ทำไมอ่ะ
ต้องการฟาดกันเหมือนกัน มันหายฉันเทรนพ่อเป็นเด็ก เล่นสายให้เอาหน่อยคาย
อะไร
พูดคุยกับผักเขามันจะได้อร่อยวันนี้
ทำไมต้องคุยมันอย่างนั้นนะ
ผักชีฝรั่ง
ยังไงคะ
เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราจะเริ่มทำน้ำยำกันก่อนใช่
ต้องถามก่อนว่าคุณตูนเป็นคนทานเผ็ดไหมฮะ
ฉันทานเผ็ดน้อยจะรู้น้ำลายไหลฉันหิวอ่ะเมื่อเห็นวัตถุดิบแล้วมันจะกินแล้วอ่ะฉันทานเผ็ดน้อยไปจนถึงเผ็ดกลางได้
เราจะวัตถุดิบได้ดีเพราะว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันจะทำอะไรได้มีขนมจีนมีปลาทูมีปลาร้าไม่รู้เลยว่าจะทำเมนูอะไร
ยำขนมจีนอ่ะพูดกันตามตรงนะกูไม่เคยทำยำ
ชื่อมันก็บอกมาอยู่แล้วว่าเป็นการยำเพราะฉะนั้นเราก็ใส่นี่เลยน้ำตาลปี๊บนะคะเราก็ใส่ไป
ใช่หรอ
กี่ช้อนชาก็ไม่รู้ใส่ลงไปแต่ว่าเนี่ยมันจะแห้งเกินไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ของเหลวลงไป
อะยังไง
แล้วเดี๋ยวในส่วนต่อไปเนี่ยอุ้ยสำคัญมากคุณตูนแต่ต้องบอกว่าน้ำปลาคำคูณเนี่ยนะคะเป็นสูตรที่บอกว่ากลมกล่อมปรุงรสมาแล้ว
กินให้ดูได้ไหมล่ะ
พร้อมตำ
จะยกโซดให้ดูเลย
ตายสามารถชงกินกับน้ำแข็งได้เลย
อ่ะลองอ่ะลองลองกระดกให้ดูหน่อย
กล่อม คุณคะจะหาผู้ที่ไหนไป
เหม็นเหมือนขี้เลยหรือไง
กินแบบมันเลิศอ่ะกินแบบชาวบ้านทำอ่ะ
รันจวนใช่ไหมเป็นปลาร้าแท้
พลังงานบวกอ่ะพอดมแล้วอ่ะโอ้แก ปลาร้าชั้นดีเหรอ
ถ้าหล่อนบอกว่าหล่อนชอบเผ็ดกลางเราก็ใส่ลงไปประมาณนี้
ใส่พริกป่นด้วยเหรอ
ใส่นิดหน่อย
สูตรหลักก็ต้องคือพริกป่นใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่มากเสียบอีเหล
เออมันดูเป็นน้ำยำแล้วว่ะอยากกินยำขนมจีนเนาะฉันกลืนน้ำลายหลายรอบมากแล้วอ่ะ
ในส่วนของน้ำกระเทียมดองนะคะก็ ใส่ลงไปประมาณนี้หอมส่วนต่อไปที่เราจะใส่ก็คือ
พริกสด ว้าวดีมากเลยอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปรุงหลังจากนี้เราจะใส่ผักทั้งหมดเนี้ยลงไปก่อนใส่ถั่วฝักยาวลงไปแบบนี้
น่าอีนะพี่สาว
easy easy ข้าวคั่วเนี่ยคือบอกว่าจริงๆแล้วข้าวคั่วเนี่ยไม่สำคัญจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เราเป็นคนแบบชอบความนัวความแซ่บแบบลาบๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ลงไปแบบ
อ๋อ เออ เอออุ้ยน่าอีทมาก
ว้ายขนมจีนมาแล้วค่ะ
ของใครพูดมาเลยใครนะคะที่เป็นคนชอบกินขนมจีนแล้วก็กลัวขนมจีนเนี่ยจะบูดง่ายก็สั่งซื้อตามข้างล่างนี้ได้เลย
โยมากเลยอ่ะอีดอกดูดิเส้นมี
ไป คนไปนัวๆ
taste มาก
ความสีสัน
อยากรู้ว่ารสชาติต่างจากขนมจีนที่แบบเราเห็นไหมที่มันเป็นเข่งๆขายอ่ะ
นั้นอาจจะมีความแบบหมักๆใช่ปะแต่เนี้ยจะมีความสดเคี้ยวไปเนี่ยจะนุ่มหนึบ
เออ อุ้ยมี taste มากเลยอ่ะ
พี่อ้อมมาดู น่ากินมาก
น่ากินอ่ะ
สีชมพูสีเขียวชมพูอะเนาะ
อุ้ยกูน้ำลายแตกเองอะถั่วโถเนี่ยเส้นส้นอีดอก
ในส่วนของเนื้อปลาทูที่เราจะใส่ลงไปยำเนี่ยนะเราจะบีน้องเล็กน้อยเพื่อทำการแบบแต่ว่าเราไม่ต้องไปบี้ในในนั้นแล้วเราแค่คนๆ
เออ อุ้ยน่ากินมาก
หอมมากหอมมาก
อ่ะละเลย
อ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามา
อร่อยจริงไหมเนี่ยอีดอก
โอ้โหเดี๋ยวหาว่าจกตาลก็บอกให้นะว่ามันอร่อยมาก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ ยำขนมจีน top เบคอนนะคะ
หุย
อุ้ยน่ากินมากน่าอีทเวอร์
คือต้องบอกว่าได้ของดีจากหลากหลายที่มาอยู่ในที่นี้มันก็เลยได้แบบเมนูง่ายๆต้องบอกว่าทำเองที่บ้านได้นะ
ใช่ เออ เออเรากินกันเลยไหมโตโตเลยแม่ผักมาเนื้อมาเส้นมา อร่อยมาก
มันครบรสเนาะ
เออ
คุณผู้ชมดูสีดูสีดูเส้นดูความฉ่ำของน้ำดิเครื่องคงเครื่องเทศใดๆอ่ะ
น่ากินมาก
อืมบอกว่าหอมปลาร้ามากเส้นหนุบหนัก texture มันหนึบมากพอยิ่งเอามายำกับน้ำที่มันเป็นน้ำยำอ่ะทุกเส้นได้รสชาติหมดเลยไม่มีเส้นไหนจืดบอกแค่นี้
เออ ว้าว ให้ตัวแม่ที่ถือกล้องได้ลองกินดีกว่า
ยังไงแต่ปลาร้าหอมจริง
หล่อน ปลาด้วยเอาปลาด้วยเบคอนด้วยผัก
อืมปลาร้า
ที่สุดปะหอมมากมันหอมอะไรไม่รู้ว่าแต่มันหอมอ่ะ
เหมือนเหมือนพวกร้านที่เขาอยู่ในห้างแล้วปลาร้าต้มใส่ใบเตยที่มันหอมๆอ่ะ
เออ
แล้วกากหมูกับปลาร้ากลิ่นเนี้ย หืม อุ้ยมึงหยุดไม่ได้อ่ะทำไมเราเป็นบ้าเหมือนฉันเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะแล้วเส้นไหนอีดอก
เส้นดีมากเลยอ่ะ
เส้นไม่เปรี้ยวคือจบ
ใช่
อืม
กินได้สิบจาน
อืมคือเส้นเนี้ยมันไม่ดูดน้ำอันเนี้ย
แต่มันมีรสชาติ
จริงๆมันจริงๆมันต้องอืดแล้ว
อืดขึ้นเลยอ่ะ
และโทษนะไม่มีนะคะอีดอกยำขนมจีนที่ขายในท้องตลาดที่น้ำแฉะเนี่ยฉันเป็นคนชอบกินน้ำและกินยำมันต้องอย่างนี้ใช่อร่อยวะอร่อยจริงอิงออน
เออ เส้นกินหมดแล้วเอามาใส่เพิ่มอีกได้เลย
ไม่เหลือให้กูกินแล้วมั้งกูกินไปคำเดียวเอง
ปลาร้าอีเหี้ยซื้อที่ไหน
ปลาร้า
นี่ค่ะซื้อได้ที่นี่เลย ยำจานสองนะคะ
มึงใส่เส้นเพิ่มน้ำยังไม่ลดอ่ะอร่อยอ่ะไอ้เหี้ย
ต้องบอกว่าน้ำปลาร้าเนี้ยมันกินง่ายเพราะว่าอะไรแค่
มันปรุงมาแล้ว
พร้อมทานพร้อมตำพร้อมยำต่างๆ
มันเป็นปลาร้า
ยังไม่มีใครลองกินสดๆเลยนะ
ก็บอกแล้วว่าใส่น้ำแข็งกิ้นได้เลยเอาน้ำแข็งมาสิเดี๋ยวกินให้ดู
เขาปรุงมาแล ว มึงปลาร้าอร่อยอ่ะ หล่อนมันปรุงมาแล้วรสที่เรากินอันนี้มันคือรสอันนี้อีดอกไม่ได้ว่าเก่งกาจสามารถอะไรหรอกรสอันนี้เลย
อุ้ยปรุงมาแล้วจริงๆเนี่ยโหดอ่ะ
อร่อยอ่ะอีดอก
ไอ้แคดูอะไรอ่ะโอ๊ยกินคนเดียวหมดเลยเหรอ กินคนเดียวหมดเลยเหรอเยอะมากนะ
อร่อยอ่ะมันว้าวอ่ะ
โอ๊ยกินหมดจริงเอ้ยชอบกินอะดีเดี๋ยวไว้ทำให้กินสองคน
ไม่
ทำให้กินสองคน
ไม่